เบิ่งบ่อนนอนผู้หญิง เบิ่งนะ มีแต่ของพังๆฮ้างๆ อยู่บ่วะ อุปกรณ์ช่าง โทรศัพท์อันที่จูนอิหยังบ่ได้เลย อันนี้พัง แบบว่าเป็นคนใช้โทรศัพท์แบบคุ้มค่ามาก พังแบบ โอ้ย พระเจ้า อันนี้แบตบวม เด้งออกมา ยังมีอีกนะหลายเครื่อง อันนี้จ้ำบ่ติดแล้ว พัง มีแต่ฮ้างๆ นู่น อุปกรณ์ก็บ่ได้หลายนะ มีลำโพงบลูทูธ มีคอม มีไฟสองหลอด เพราะแต่ว่าสายคือหลายแท้วะ กระแสเพียบ ฮิตติดกระแสบ่ได้ไลฟ์สด ไลฟ์สดๆ ชีวิตอะค่ะ ไลฟ์ ไลฟ์แปลว่าชีวิต เรียลไทม์มาก ชีวิตสดๆ โน้ตบุ๊กอันน้อย ลูกบ่าวเอาไปเบิ่ง Netflix อีแม่ก็พยายามจูนอันใหญ่ที่มันช้าๆ เขางวดนี้เถอะ งวดนี้เถอะ สิลงเครื่องไลฟ์สดเลยล่ะ ลงตู้คอนเทนเนอร์สักตู้หนึ่ง บุขอบเรียบร้อย เฮ็ดห้องจัดรายการไปเลย คนเราต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แล้วเป้าหมายมันก็จะล้มไปเอง เราก็เหยียบมัน เราก็ถึงมันพอดี โอเคบ่ ง่ายบ่ ความสำเร็จบ่ได้ยากเด้ ใจมันสำเร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็ตามมาเองแหละ เป็นตาลิโตนเนาะ ลิโตนเจ้าของ มื้อหนึ่งคืนหนึ่งบ่ได้คิดหยัง คิดแต่แนวเฮ็ด ตื่นมาสิเฮ็ดหยังน้อ สิเฮ็ดคลิปอิหยัง สิเล่าเรื่องอิหยัง สิเรียนรู้อิหยัง สิพัฒนาอิหยัง หลายคนน่ะเข้าใจผิด ว่าชีวิตเริ่มต้น ตอนเรียนจบ เซาเซาเซาชีวิตคือการเรียนรู้ เรียนแต่มื้อนี้ เรียนแต่ตอนนี้ โตบ่ได้มีอนาคตอยู่ข้างหน้าเด้อ อนาคตอยู่ตรงหน้า บ่ได้อยู่ข้างหน้า อยู่ตรงหน้า เข้าใจซะไหมนะ จะได้บ่ถิ้มชีวิตตัวเอง อย่าเอาความคาดหวังไปคาดหวังกับผู้ใด ถ้าคาดหวังกับตัวเองบ่ได้ ก็บ่ต้องคาดหวังกับไผ ตัวเจ้าของยังคาดหวังบ่ได้เลย บ่ต้องคาดหวังให้ไผมาเข้าใจ เพราะว่าตัวเราเอง ตัวเจ้าของเองก็ยังบ่เข้าใจตัวเองเลย วินาทีนี้ อารมณ์นี้ เสี้ยววินาทีต่อไป อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ เฮ็ดใจให้มันเป็นธรรม ให้มันเที่ยง ให้มันตรง ให้มันสบายดี มีความสุข ความสุข ความสบายใจ มันเป็นความเมตตาอย่างหนึ่งที่มีให้ตัวเอง มันเป็นความรักอันยิ่งใหญ่เลยนะ เราอะมองข้ามความรักที่ต้องมีต่อตัวเอง ต้องเมตตาต่อตัวเอง ถ้าตัวเองอะมันอยู่ในแบบบ่สมบูรณ์อะ มันก็สื่อออกไปแบบบ่สมบูรณ์คือกัน เท่านี้แหละ